สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ เป็นลำโพงบลูทูธจาก จาก GOOJODOQ เป็นลำโพงจิ๋ว ในกล่องเขาจะให้อ่า Type C ยู เอส บี Type C มานะครับฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ไม่มีอะไรเพื่อแกะมานี่ผมสั่งมาเป็นตัวสีขาวนะ สวยมาก วับนี่สำหรับคนที่ชอบแบบ เปลือยๆผมเนี่ยชอบพวกลำโพงหรืออะไรที่มันเป็นเปลือยๆเนาะเห็นภายในก็คือแบบเห็นแผงวงจรคือมันสวย อ๋ออันนี้รูชาร์จ อันนี้ใส่ memory card อันไหนลองเปิดสิกดเปิดอ่ะเราเราลองเปิดก่อน
Bluetooth mode.
นี่ขนาดก็เท่าฝ่ามือผมเลยนะ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวเราลอง เชื่อมกันดีกว่า อ่ะ ชื่อบลูทูธก็จะเป็น เอ บี สี่ศูนย์แปดห้า อันนี้อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ผมขอลองเปิดเพลงสักเพลง ลองเพลงธรรมดาก่อนเนาะ
ทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องดึงเวลา
ผมจะลองเพิ่ม เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มเสียงในโทรศัพท์ให้สุดนะ
ควรจะปล่อยมาตอนไหน จะทิ้งเธอก็ทิ้ง ไม่ต้องทำเป็นเหมือนเธอลำบากใจ ไม่จำเป็นต้องอ้างอะไรให้มากมายถ้าเธอจะทิ้งก็ทิ้งไปเลย อืม yeah รักกันมากับใคร แค่ทิ้งที่เราสองคนตลอดฉันก็เพิ่งเข้าใจ
อ่ะ เสียงก็จะถ้าที่กดน่าจะมีหลายระดับนะครับ ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยนสีนะครับ กดหนึ่งครั้ง กด กดหนึ่งครั้งจะเปลี่ยนสี ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเนาะ แต่ถ้ากดค้างไว้หนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยจะเป็นเพิ่มเสียงหนึ่งระดับ ค้างไว้อีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นอีกหนึ่งระดับ
ผิดที่เขาหรือมันผิดที่รักของเรามันไม่เคยเท่ากันผิดที่การเวลาหรือผิดที่การเดินทางผิดที่โชคชะตามันพา
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงเบสหนักๆกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแต่โดยส่วนตัวของผมนะ อ่า อาจจะเป็นเพราะเป็นตัวตัวน้อยเบสเลยไม่ได้แน่นขนาดนั้นเนาะก็เหมาะกับ เหมาะสำหรับอ่าเพลงทั่วไปเนาะ ที่ไม่ได้ใช้เบสหนักขนาดนั้นฟังสบายๆ
สูบบุหรี่มองอากาศในตอนเย็น พรุ่งนี้ฉันก็มีงานที่ต้องโชว์ ยังมีอีกร่างที่ตัวฉันนั้นต้องเป็น ไม่อยากให้ใครนั้นไม่เห็นฉันอีกด้าน ฉันมีปีศาจอยู่อีกร่าง นอกจากเพื่อนที่เข้าใจฉันจริงๆ อยากจะรู้จะมีใครที่เข้าใจฉันอีกบ้างอ่ะมันก็ไม่มีเลยสิท่าคำว่าความดังหลังจากนี้ฉันคิดท่า ฉันก็เป็นคนที่จีบได้ทำงานเสร็จนั่งฟังเพลงและตัวฉันก็ปิดบ้าน
นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ก็ลองไปตามตะกร้ามานะ ของผมกดมาได้แค่ ไม่ถึงสองร้อยนะ รวมโค้ดนะครับ ก็เรื่องราคานี่ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะมีโค้ดส่วนส่งฟรีหรือโค้ดส่วนลดกันเท่าไหร่เนาะ แต่ลองไปตามสวยมาก คือจิ๋วแต่แจ๋ว ใช้ฟังเพลงแบบไม่ได้ดังขนาดนั้นเราก็ไม่ได้รบกวนคนอื่นขนาดนั้นเนาะ ของ GOOJODOQ นะครับ ลองไปตามกันดูนะครับ